ทายาทหมายเลขหนึ่ง เมื่อทะเลสงสัยว่าเหตุการณ์ตายของพ่อกับพี่ชาย จารึกน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย เพราะโกรธแค้นเรื่องที่พ่อไปแย่งซื้อที่ดินของคุณหญิงอมร รวมถึงเรื่องการวางเพลิงในชุมชน จารึกต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน ต่อมาวีรินก็เข้าไปที่สถานีตำรวจเพื่อให้ปากคำเกี่ยวกับคนร้ายที่วางเพลิงเผาชุมชน เพื่อให้ตำรวจได้สเก็ตหน้าคนร้ายเอาไว้ตามจับกุมตัวมาดำเนินคดี ไม่เพียงเท่านั้น วีริน จอมขวัญและนนท์ที่เป็นตำรวจก็ยังไปเจอหลักฐานบางอย่างเพิ่มเติมจากห้องทำงานของนาที วีรินจึงค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าการตายของสามีกับลูกชายต้องมีการวางแผนจัดฉากเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว โดยพวกของจารึก วีรินจึงมาบอกกับทะเลไปว่าแม่กับอนนท์เจอหลักฐานบางอย่างที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของพ่อและพี่ชาย ทะเลที่ได้ฟังก็เริ่มกังวลใจขึ้นมา และมั่นใจว่าหลักฐานทุกอย่างที่ได้มาน่าจะเป็นไปตามที่แม่และเขาคิดเอาไว้ไม่มีผิด ซึ่งทะเลกับวีรินจะต้องรีบตามสืบเรื่องนี้ให้กระจ่างให้ได้ ในขณะที่ป้าใหญ่ก็ไม่นิ่งนอนใจ เมื่อรู้จากวีรินว่าคนที่น่าสงสัยมากที่สุดก็คือจารึก ป้าใหญ่จึงสั่งให้พัดผู้ช่วยคนสนิทตามสืบเรื่องเครื่องบินตก เพราะอยากรู้ว่าจารึกฆ่าน้องชายกับหลานของเธอจริงหรือเปล่า ซึ่งป้าใหญ่เองก็มีแนวโน้มที่จะเชื่อว่าการตายของน้องชายกับหลานอาจจะเป็นฝีมือของจารึกเป็นแน่ ในขณะที่สองพ่อลูกตัวแสบอย่างพศินกับมหาสมุทรก็เดินกอดคอกันออกมาอย่างมีความสุข และได้เจอกับจารึกเข้าพอดี จารึกแซงยินดีทำเป็นปรบมือบอกไปว่านี่คือนิวเจนของสยามระพี จารึกพูดไปพร้อมกับคิดในใจว่านิวเจนที่ไม่ได้เรื่อง อีกไม่นานสยามระพีต้องล่มจม เพราะสองคนนี้แน่ แต่ถึงยังไง จารึกก็ต้องหลอกใช้งานสองคนนี้ไปก่อน เพื่อให้ถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้ โดยที่สองพ่อลูกยังไม่รู้ว่ากำลังถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือ เพื่อทำลายสยามระพีให้ย่อยยับ แต่สองพ่อลูกก็ยิ้มออกมา เพราะเขาเองก็ต้องหวังให้จารึกช่วยทำให้มหาสมุทรได้เป็น ซี อี โอ เช่นกัน เมื่อป้าใหญ่เรียกประชุมเพื่อสอบถามความคืบหน้าของโปรเจกต์ของทะเลและมหาสมุทรว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้ว ซึ่งระหว่างที่ประชุมกันอยู่นั้น มุกดาวก็เสนอหน้าเข้ามาเสิร์ฟขนมจากร้านของเธอ ให้กับทุกคนในห้องประชุมเพื่อยืนยันว่าขนมของที่ร้านไม่ได้ไม่อร่อยอย่างที่ถูกรีวิวเอาไว้ก่อนหน้านี้ ส่วนมหาสมุทรก็ยังคุยโวว่าโปรเจกต์ของเขาได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นจำนวนมาก เพราะเป็นของฟรีจาก gift voucher เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท ใครๆก็ต้องสนใจอยู่แล้ว มหาสมุทรจึงยิ้มหน้าบาน คิดว่าตัวเองมาถูกทาง ซ้ำยังใช้สายตาดูถูกทะเลอีกด้วย ป้าใหญ่จึงหันไปย้อนถามทะเลว่า แล้วคุยกับเจ้าของร้านที่ฟู้ดคอร์ทแล้วเป็นยังไงบ้าง ทะเลจึงบอกไปว่ามีทั้งคนที่ต่อสัญญา แล้วก็คนที่ลงชื่อย้ายไปตลาดใหม่ของห้าง เดี๋ยวผมจะรีบเคลียร์ทั้งสองให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้เลยครับ ป้าใหญ่ยิ้มออกมาอย่างภูมิใจอยู่ลึกๆ ในความสามารถของทะเลที่ทำงานได้ไม่ออกทะเลอย่างชื่อของเขา สมแล้วที่นาทีน้องชายเคยฝากฝังเอาไว้ หลังจบการประชุม ทั้งเล็กและพศินก็ดูออกว่าป้าใหญ่ดูจะชื่นชมผลงานของทะเลมากกว่ามหาสมุทร ทำให้ทั้งเล็กและพศินต่างเป็นกังวลกลัวว่าลูกชายของตัวเองจะต้องแพ้ให้กับไอ้คนขี้คุก ผมไม่ปล่อยให้ไอ้ทะเลมันชนะผมหรอก พศินหันมามองหน้าลูกชายย้อนถามไปว่า แกมีปัญญาเหรอ แกคิดจะทำอะไร มหาสมุทรจึงส่งข้อความไปหามุกดาว เพื่อชวนมางานปาร์ตี้ด้วยกัน มุกดาวอ่านข้อความของมหาสมุทรว่าอาทิตย์หน้าปาร์ตี้แก้เครียดกันดีกว่า มุกดาวคิดว่าจะไป เพราะกำลังเบื่อทั้งเรื่องแม่และเรื่องพี่ชายอยู่พอดี มหาสมุทรที่ได้เห็นมุกดาวอ่านข้อความ ก็คิดว่าเหยื่อกำลังจะติดเบ็ดเข้าซะแล้ว หลังเหตุการณ์ไฟไหม้ชุมชน ลามไปถึงบ้านของเธอ ก็ทำให้ปานชีวา ยังคงเป็นกังวลเรื่องอาการป่วยของพี่ชาย และเรื่องการหาที่อยู่ใหม่ รวมถึงการเปิดร้านเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายที่เธอคิดว่าจะต้องย้ายไปอยู่ที่โซนหลังห้าง ซึ่งเป็นตลาดใหม่ของห้าง ที่เป็นจุดดึงดูดลูกค้าหน้าใหม่ เพื่อให้เข้าห้างกันให้มากขึ้น ซึ่งทะเลก็เข้ามาช่วยปานชีวาดูทำเลของร้านเบอร์เกอร์ ตรงโซนหลังห้างด้วย เมื่อปานชีวาได้ล็อกร้านเบอร์เกอร์แล้ว ก็เร่งจัดหน้าร้านเตรียมเปิดร้านขายเบอร์เกอร์อย่างเต็มที่ ทั้งยังให้ทะเลได้ลองชิมเบอร์เกอร์จากร้านของเธอด้วย เหมือนเป็นการตอบแทนที่ทะเลเคยช่วยพี่ชายของเธอไว้ จากเหตุเพลิงไหม้เผาชุมชนก่อนหน้านี้ หลังจากเปิดร้านแล้ว ทะเลก็ยังคงมาดูสังเกตการณ์ที่ร้านของปานชีวาและร้านค้าคนอื่นๆ ว่าผลตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้าง ทะเลยิ้มออกมาเมื่อเห็นปานชีวาดูเอาจริงเอาจัง และพร้อมที่จะสู้ไปกับห้างอย่างมีความหวัง เมื่อถึงงานปาร์ตี้ มุกดาวก็มาที่งานนี้ด้วย มหาสมุทรที่เห็นมุกดาวมาแต่ไกล เขาก็ยิ้มให้ และคิดว่าที่แท้ก็มาจริงๆด้วย มหาสมุทรจึงคิดที่จะมอมเหล้ามุกดาว เพื่อทำอะไรบางอย่างที่คาดไม่ถึง โดยงานนี้พศินพ่อบังเกิดเกล้าของมหาสมุทรก็มาที่งานปาร์ตี้นี้ด้วย เพื่อหวังมอมยาเด็กสาว และเอาไปนอนด้วยอย่างที่เคยทำอยู่เป็นประจำ มุกดาวสาวน้อยไร้เดียงสา ที่มัวแต่คิดน้อยใจครอบครัว โดยไม่รู้เลยว่าโลกข้างนอกนั้นมันโหดร้ายแค่ไหน มุกดาวที่ไม่ทันระวังตัว จึงถูกมอมเหล้าอย่างง่ายดาย และพาตัวไปให้กับพศิน เพื่อที่พศินจะทำอะไรก็ได้กับมุกดาว เพื่อที่จะทำให้ครอบครัวของวีรินช้ำใจอย่างที่สุด ซึ่งพศินกับมหาสมุทรก็ร่วมมือกัน โดยพศินจับมุกดาวกดลงไปที่โต๊ะ และมหาสมุทรก็เป็นคนลงมือถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ ให้คนสงสัยว่าพวกเขาทำอะไรกับมุกดาวกันแน่ เมื่อเล็กที่มักจะเล่นนอกเกมกับครอบครัวของวีรินอยู่เป็นประจำ วีรินจึงโมโห เลยนัดเล็กออกมาเคลียร์ พร้อมกับบอกเล็กไปว่าเลิกเล่นนอกเกมได้แล้ว ไม่อย่างนั้นเนี่ย คลิปนั้นจะถึงมือคุณพศินจริงๆ วีรินจำต้องขู่เล็ก เพื่อปกป้องทะเลกับมุกดาว ไม่ให้ถูกคนในครอบครัวมาขัดขวาง การชิงตำแหน่ง ซี อี โอ ไปจากลูกชายของเธอเด็ดขาด ซึ่งมุกดาวที่คิดว่าแม่ไม่เคยเห็นความสำคัญของเธอเลย พลอยทำให้มุกดาวยิ่งหลงผิด ทำเรื่องเห็นแก่ตัว และสร้างปัญหาให้กับครอบครัว จนได้มาเจอกับคีตะ สินแสประจำตระกูล สินแสประจำตระกูล ที่รู้เรื่องทุกคนในรพีธาดาเป็นอย่างดี ทำให้มุกดาวเกิดความหวั่นไหวกับคีตะขึ้นมา โดยที่ไม่รู้ว่าคีตะก็มีเรื่องที่ไม่ดี ที่ทำไว้กับตระกูลรพีธาดาเช่นกัน แล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตาม หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ